ครับสวัสดีทุกท่านนะเจอกันอีกแล้วนะจ๊ะกับช่องเหมยลี่สล็อตนะจ๊ะทุกคนวันนี้เหมยลี่ก็จะพาทุกคนมาเล่นเกม Legend of Perseus นะหรือว่าตำนานเทพ Perseus นะเกมใหม่มากๆน้องใหม่ฝากเนื้อฝากตัวกันด้วยนะคะเกมนี้นะ ตัวคูณแบบปังๆปุริเย่นะคะเป็นประสบการณ์ใหม่ของค่าย PG เลยก็ว่าได้นะวันนี้พกทุนมา10 บาทนะเศษเงินในบัญชีนะพอดีเอาไปช้อปปิ้ง 8.8 หมดนะเหลือ10 บาทในบัญชีนะ โอเควันนี้นะพกทุนมา10 บาทเล่น bet 1 บาทกันก่อนแล้วกันนะเล่นแบบเบาๆนะคะตัวคูณแบบหนักๆนะเกมนี้นะจ๊ะเฮ้ย scatter เข้าแล้วนะเอ้ยลืมบอกนะเกมนี้มีซื้อ scatter นะทุกคนแต่ scatter เข้าง่ายมากเกมนี้ ปังมากพี่นัทพี่นัทไหนก่อน นัดเดียวอีกหรือเปล่าไม่เอานะนัดเดียวไม่เอานะเฮ้ scatter พาเพลินนะจ๊ะวันนี้นะ เข้าแบบทีเผลอกันเลยนะคะยังไง ได้1 บาทจริงหรอยังไงจะดีหรอ วายมา3 ตัวสวยจ้ะ ได้เลยยาวๆยาวๆ24 บาท น่ารักดีว่ะ เพิ่มเบ็ดแป๊บ อุ้ย โอกาสมีน้อยนะคะใช้สอยอย่างประหยัดเนาะ มันต้องอย่างนี้ตัวคูณมาเพิ่มมันต้องอย่างนี้เอ้ายังไง165เอาว่ะมีทุนได้ไปเล่นต่อนะคะมีโอกาสมีทุนไปเล่นต่อนะโอเคบอกแล้วมันเข้าโคตรง่ายแต่กูแบบไม่ตื่นเต้นอะไม่เกี่ยอะ ตัวคูณมาเก็บไว้ เก็บใจไว้ในลิ้นชัก คงไม่เจอแล้วรักแท้ นี่ไม่น่าจะมาเป็นนักยูทูบเบอร์นะน่าจะไปเป็นนักร้อง จะมีคน subscribe ไหมถ้าเป็นนักร้องน่ะ ไม่ไหวเหรอ เสียงแหบเสน่ห์ you รู้เนาะ you know แหบเสน่ห์เนาะ ไม่ค่อยแจกเลยอ่ะ โหได้น้อยมากเลย200อ่ะ ไม่น่ารักเลยอะเกมนี้ แต่ว่า หมายถึงว่าตอนมันเข้า free game ใช่นะถ้าแตกนอกนี่ไม่นับนะแตกนอกก็โหดอยู่เด้อ มีใครเพื่อนๆคนไหนได้ลองเล่นบ้างหรือยังคะเกมนี้เป็นไงบ้าง609 บาทโอเคสวยอยู่ ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง เฮ้ยแตกหน่อยดิ โอเค เข้า free game อีกแล้วค่ะ เข้าบ่อยมากเข้าบ่อยไม่ไหว เข้าพันเพื่อ เข้า bet 100ด้วยอ่ะ แต่ไม่แตกอ่ะ ยังไงไม่แตกเลย เข้าเพื่อ เฮ้ยวายมาเยอะนะแต่ไม่มีตัวเชื่อมอะแรงปะ โอ้โหมันนี่มังกรของฉัน สุดท้ายและท้ายสุดไม่แจกตามระเบียบ ก็ไม่แจกตามระเบียบมานะ เออเห็นไหมแตกนอกไม่แตกดีกว่าอีกนะเนี่ย เข้าอีกเปล่าเข้าอีกไม่แจกไม่ต้องเข้านะเออ เข้าอีกไม่แจกไม่ต้องเข้าเว้ย เออไม่เข้าจริง เหมือนโกรธอ่ะเหมือนแม่งโกรธอ่ะเรามาซุปเปอร์ว่ะ8,000ว่ะ แต่จริงอ่ะพอมันเข้า free game แล้วมันไม่แจกอ่ะก็คือแบบเสียลม อารมณ์บอดจอยเจอวายไปยาวๆคูณ8ว่ะ อารมณ์บอดจอยเลยอ่ะ ยาวๆเลย ยาวๆเลยพี่น้อง 17,000นะคะโอเคคุ้มค่ากับการรอคอย เหรียญมา เหรียญมาจริง คูณ20แล้วดอกนี้ เฮ้ย ที่สุดของที่สุดนะ ที่สุดแล้ว วายโคตรใหญ่ตัวคูณ10 18อะดอกเดียว18 23แล้วดอกนี้ เจอไปอีก สุดจริง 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 หลักพันก็มานะ ขอร้อง ขอร้องเลย ตัวคูณมันสุ่มอ่ะทุกคนเกมนี้สุดจริง ไม่ต้องมาลุ้นว่าแบบได้เท่าไหร่ คือมันต้องแบบมันสุ่ม มันก็คือเริ่มต้นแบบคูณ3อะ ใช่ไหม มันเริ่มต้นคูณ3ปะวะ ก็เคยเห็นต่ำกว่า3นะ เอาดิ ของจริงไม่พูดมาก เจ็บคอนะคะ ยาวไปพี่น้อง มา จะแจกไหม ถ้า scatter รอบนี้จะแจกไหม สัญญาได้ไหมว่าจะแจก ยังไม่มา สัญญาได้ไหม ถ้าสัญญาไม่ได้ก็ไม่ต้องเข้า เข้าแล้วอ่ะ เข้าแล้วนะ สัญญาว่าจะแจกนะ ไม่เลย ไม่เลย พักก่อน พักก่อน ไม่บอกให้เธอพักผ่อนไปพักเลย scatter พักเลย ได้อยู่นะ ไม่แย่ซะทีเดียวนะคะ ตัวคูณน้อยกว่าแต่ข้างนอกอีก ไปต่อ ภาพมันสวยดีนะทุกคนเนาะเกมนี้ ยาวยาวยาวจริง ยาวจริง ถ้าได้เกินคูณ20นี่คือแบบกำไรไม่โคตรเยอะได้โคตรเยอะจริงโอเคมาใหญ่มาก เฮ้ ไม่ใช่เคธรรมดานะเฮ้ โอ้ ยนึกว่าจะยาวนะ แต่หลักแสนอยู่เนอะถ้ายาวอีกนิดนึง คูณ7มา คูณ11แล้วตอนนี้ อุ้ย จะคูณ20แล้วจ้าพี่น้อง วู้ super mega มาแล้วมาแล้ว super mega มาแล้ว ไม่เอาแล้วเข้าแล้วเกลือไม่เอานะฮะ เข้าแล้วเกลือไม่อยากเล่นด้วยหรอกถ้าเข้าแล้วเกลือแล้วไม่อยากเล่นด้วยนะ แตะครึ่งล้านไปแล้วนะคะตอนนี้นะ เอาสิ ใครจะไหว ไม่แจกอะ เข้า scatter แต่ไม่แจก ไม่อยากเข้าให้มันเข้าเลย19,000โหแตกนอกแตกดีกว่านี้อีกโอ้ โห โคตรเอนะคะเมื่อกี้นะเอาโคตรไห โคตรเอกับโคตรไหมาอยู่ด้วยกันโคตรคิวก็มาให้ตัวคูณด้วยอะคุ้มคุ้มด้วยตัวคูณคุ้มคุ้ม74,000จ้า ยังไงใครไหวใครไหว เอาสิยังไงอะไฟลุกท่วมไฟลุกท่วมเพกาซัสฉันไม่มาว่ะ มานี่มังกรนะเมื่อกี้น่าเสียดายนะตัวอย่างใหญ่เลย วู้ ยาวไป ไห หายมาแถวสอง ยังไม่มายังไม่มา มันรอจังหวะ รอจังหวะนี้เลย รอจังหวะนี้เลยพี่น้อง สวย แต่ตัวคูณน้อยไปหน่อยนะคูณ5อีกนิดนึงว่านะ อีกนิดนึงนะคะ พอแล้ว วู้ วันนี้ก็แตะล้านกันแล้วนะคะทุกคน พอแล้วดีกว่านะ โอ้ ดอกนี้190,000เอาสิ พอก่อนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวลากันไปเลยนะ bye bye นะคะทุกคน see you.